เห็ดหอมมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย เช่นช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงกระดูกและฟัน ลดระดับคอเลสเตอรอล และอาจมีส่วนช่วยในการป้องกันและรักษามะเร็ง ประโยชน์ของเห็ดหอม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เห็ดหอมมีสารเบต้ากลูแคนที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรง และต่อสู้กับโรคต่างๆ ได้ดีขึ้น บำรุงกระดูกและฟัน เห็ดหอมอุดมไปด้วยวิตามินดี ซึ่งจำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ลดระดับคอเลสเตอรอล เห็ดหอมมีสารอิริทาดินีน ที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และยังมีสารสเตอรอลที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในลำไส้ อาจมีส่วนช่วยในการป้องกันและรักษามะเร็ง เห็ดหอมมีสารเลนทิแนนที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง โดยการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง อื่นๆ เห็ดหอมยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยระบบขับถ่าย และอาจช่วยลดกลิ่นตัวผู้สูงอายุ ข้อควรระวัง ควรเลือกซื้อเห็ดหอมที่สดใหม่ สะอาดและไม่มีรอยช้ำ ควรปรุงเห็ดหอมให้สุกก่อนรับประทาน เพื่อลดความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรค สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้เห็ด ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเห็ดหอม ควรรับประทานเห็ดหอมในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากเกินไป